ครับ วันนี้นะครับ มาหาคุณป้า
เออ
เหลาคำนะครับ กลางประพันธ์นะครับ หรือนารีนุชนะครับ เรามาเล่าเรื่องประวัติบ้านนาโดให้ลูกให้หลานฟังนะ เก็บไว้นะครับ เรื่องตะกี้แต่เก่านะครับ ลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็มีฮู้จักนะครับ ก็คือคุณป้าเหลานะครับ เล่าให้ลูกให้หลานฟัง อันนั่งข้างๆ เพิ่นเป็นป้าแย้มนะครับ เพิ่นเป็นใบ้นะครับ พูดไม่ได้ สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เอา เว้าดูอีป้า เล่าต่อครับ
ต่อไป
เว้าให้ลูกให้หลานฟัง เอา เว้าเรื่องเพิ่นเลยก็ได้ บุญ เอาเว้าเรื่องบุญดู เอาบุญตะกี้แต่เก่าเป็นแนวเลอ
โอ้ย
พื้นแผ่นนั่น ครับ
เกิดมานี่ก็ให้หลายปีหลายมาเข้าแล้วบุญตะกี้แต่เก่าเนาะ แต่ว่าบุญบ้านนั้นเด้อ แล้วก็ไปซุ่มบุญแล้ว ซุ่มบุญแล้วก็เพิ่งประดับประดาแล้ว ฮอดมื้อมันก็ไปตั้งตูบ
ครับ
หาบ บ้านฮอดมื้อโฮมบุญ หาบเข้าไปค้ำข้าว ตูบเพื่อตูบมัน บ้านเพื่อบ้านมันแล้ว ไปค้ำข้าว
ย่อ
เออ ไปย่อข้าว เจ้าเอาบ้านสักบ้าน เอาสองบ้าน เอาสามบ้านก็ตั้งตูบเพื่อแล้ว แนวนั้นได้แต่กี้แต่เก่า
สมัยย้างเนาะครับเนาะ ย้างไปแล้วมา ครับ
หาบกระสาเพน <laughs> หาบเข้าไปย่อข้าว หาบแกง หาบแกงบะหมี่ แกงกะ คือบ่ได้แกงบะหมี่ แกงหวาย แกงผักกูด หมดเท่านั้นแล้ว ไปค้ำข้าวย่อข้าว บ้านคุกแดง บ้านน้ำเทง หมดเท่านั้น บ้านศรัทธา บ้านหนองน้ำเต้า เดี๋ยวนี้เถอะ เออ มันหลายแล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าบ้านคุ้มไผ่ก็อย่ามาเฮาเป็นบ้านศรัทธานำ เริ่มทุกข์มันยาก เดี๋ยวนี้หมดสมัยตั้งตูบแล้ว เป็นศรัทธาในวัด
แต่ถ้าแก๊สมีปัญหา อย่าปล่อยทิ้งไว้ครับ อันตรายแน่นอน วันนี้โอกาสดีได้แวะเวียนมา
ปัจจัยภายในใบหลอดที่จะเก่า เดี๋ยวนี้มันยากได้ภายในใบหลอดแล้ว แพงเงินล้นอะไรเดี๋ยวนี้ เพื่อเข็นควาย หมดสมัยเข็นควายแล้ว มีแต่แพงเงินตลอดแล้ว แพงเงินแพงปัจจุปัจจัยภายในใบหลอดแต่เก่าจะอู้หมดแล้ว
ครับ เว้าเรื่องผู้ใหญ่บ้านเนาะ อีป้าเพิ่นเป็นคนแรกบ้านนาโดเฮานะครับ ผู้ใหญ่บ้านคนแรกบ้านนาโดนะเพิ่นครับ
คนแรกนะมีเห็นนำเขา ตาพิมพานะคนแรก
อ๋อ
ต่อมาก็ผู้ใหญ่บ้านบุตรศรี
ครับ
เกิดมาเห็นผู้ใหญ่บ้านบุตรศรีอันนั่นล่ะ
พ่อเพิ่น
พ่อเขาสาวไทย
อ๋อ พ่อลุงแง้มบ่
บ่าวแง้ม
ครับ ครับ
อันนั้นล่ะ
อ๋อ ต่อมาบัดนี้
ต่อมากับผู้ใหญ่โลย
อ๋อ ครับ พ่อใหญ่โหลย กลางประพันธ์เนาะ
เออ
พ่อใหญ่อันผู้แรกน่ะนามสกุลผู้เหลือสา รัตนพันธ์บ่
จากนามสกุลเขารัตนพันธ์น่ะมา พ่อใหญ่บุญศรี
ครับ
ลืมไป ลืมไปนั้นแล้ว
แม่นอยู่ดอก เพราะลุงแง้มกับรัตนพันธ์เนาะ
นี่มันละแม่นนะแล้ว
ครับ
เขาถึงนั้น
อ๋อ บัดนี้ก็
นั่นล่ะ โดนทุนเขาแม่เติบนี่รัตนพันธ์ทั้งหมดนั่นแล้ว
ครับ ครับ
เออ ผู้ใหญ่บุญศรี
ต่อมาก็พ่อใหญ่โหลยเนาะ ครับ ต่อจากหั้นเป็นเพิ่มบัดนี้
ไม่หลายนั่นแล้วเฮ้ย ผู้ใหญ่โหลยแล้วก็
จ้า
มีแม่นได้
บ่
ผู้ใหญ่โหลยแล้วก็ ผู้ใหญ่ลือก่อนบ่ หรือว่าผู้ใหญ่นุนดอนนี่ล่ะ
อ๋อ
นี่นะ เออ
พ่อใหญ่ลือก็เคยได้เป็นบ่ ทั้งลือทั้งโหลยได้เป็นหมดบ่
ผู้ใหญ่นุนแล้วก็ต่อมาดอน บ่ได้ที่เจ้านี่ผู้ใหญ่หลายใช่ได้ดอนนี่นะ
อ๋อ
ต่อมากับผู้ใหญ่นุนโดนมาแล้ว
ครับ อันซุมอันพ่อเขาอันเบ้าล้มก็มีได้เป็นบ่ทางนั้น มีได้เป็นเนาะ
มีได้เป็นก็คือ
อ๋อ ครับ เป็นผู้ใหญ่นุนแล้วก็เป็นผู้ใหญ่โกดบ่ หรือผู้ใหญ่ตาบซะก่อน
เออ มันหลายใช่ได้ดอนนี่นะ ผู้ใหญ่ผู้ละเดือน ผู้ละปี 2 ปีนะ ผู้ใหญ่เนตรเนาะ เฮ้ย ผู้ใหญ่เนตรได้เนาะ ผู้ใหญ่เนตรแล้วก็โตมาก็ ห่วย มันอันหมู่ 12 ฉันได้เป็นผู้ใหญ่ได้